ไปต่อกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มีการจัดพิธีบวงสรวงพญานาคเจ็ดเศียรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีการทำเหรียญเป็นเหรียญพระเครื่องเหรียญที่ระลึกแต่ปรากฏว่าบล็อกที่ทำเนี่ยเกิดแตกขึ้นมาด้วย เป็นเพราะอะไรไปดูกันค่ะ
แต่ดูภาพมุมสูงนี่สวยก่อนนะ
ดูก่อน ก็คืออยู่ที่วัดป่าโศกเทพสถิตตำบลดงลิงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ก็เป็นวัดที่อยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นชุมชนเป็นธรรมชาตินะคะ
โอ้โห
พระอาจารย์ศุชีพ สุจิณโณหรือครูบาพันบทเนี่ยแหละค่ะ ท่านก็เมตตาจัดสร้างเหรียญกฐินรุ่นแรก ก็คืออยากจะทำเพื่อแจกทาน แล้วก็เปิดให้สาธุชนได้เช่าบูชาจะได้นำรายได้มาบูรณะศาสนสถานภายในวัด
ครับ
แต่ว่าระหว่างที่ทำพิธี
อ่ะ
เกิดเหตุการณ์แปลก
ยังไง
ก็คือว่ายังไงตอนปั๊มเหรียญตัวอย่างอะตอนแรกๆก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะแต่พอปั๊มเหรียญที่สอง
ยังไง
ปรากฏว่าบล็อกอะเกิดแตกขึ้นมา
เอาแล้ว
อุ้ย
บล็อกแตกทำต่อไม่ได้
อุ้ย
บล็อกที่แตกเนี่ยกลายเป็นอะไรรู้ไหมเป็นภาพมวยผมบนศีรษะพระอาจารย์
เป็นไง อันนั้นเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยค่ะคือบล็อกมันไม่คมอะ
โอ้นี่ ต้องส่องอย่างนี้เลยนะแล้วมันต้องดูที่อะไรตัวตัดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่
แล้ว
ไม่ต้อง
ต้องดูเดี๋ยวมันยาว
คุณดูสิเนี่ย อันนี้ด้านหลังก็ดูปกติแต่ด้านหน้าดูบริเวณ
ค่ะ
อ๋อ
ศีรษะนะคะเหมือนมีก้อนๆอะไรเนี่ย
อ่า อ๋อนี่ไงนี่ไง
แปลกมันแปลกมันแปลก
นี่แหละนะคะซึ่งทางพระท่านก็ได้ถามคนทำบล็อกว่าได้ขึ้นบายศรีก่อนที่จะปั๊มหรือเปล่า
อืม
ทางโรงปั๊มก็ตอบว่าไม่ได้ขึ้นบายศรีก็เลยเป็นความเชื่อว่าเป็นเพราะสิ่งนี้ไหมก็เลยทำให้บล็อกเสียหาย
เอา
ค่ะ
พระอาจารย์ก็เลยขออนุญาตนะคะให้ปั๊มได้เพียง56เหรียญเท่านั้นสำหรับบล็อกนี้ที่มีปัญหานี่นะ
เหรอ
ก่อนที่จะเดินทางไปนำฤกษ์เปิดเครื่องปั๊มเหรียญด้วยตัวเองใหม่จนสำเร็จเสร็จสิ้นส่วนไอ้บล็อกที่แตกไปแล้วก็คงจะไม่ทำลายอะไรหรอกปล่อยให้มันเสื่อมไปตามธรรมชาติท่านว่างั้นแล้วจากนั้นคณะศิษยานุศิษย์ก็ได้จัดพิธีบวงสรวงพญานาคเจ็ดเศียรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าโศกเทพสถิตจังหวัดกาฬสินธุ์งานนี้มีดร.ทองคำเกียรติจันทร์ทำพิธีค่ะพร้อมกับคุณธรณินทร์สงสุขผู้สร้างเหรียญกฐินรุ่นแรกและคุณพิมนิพาอุบลเลิศเจริญมาร่วมบวงสรวงด้วยแต่
เอา
ความอัศจรรย์ก็ยังเกิดขึ้นไม่หยุดไม่หย่อน
อืม
ระหว่างทำพิธีคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้าพระอาทิตย์ทรงกลด
อะไร โอ้โหแสบตาน้องไปตอนชิสาแสบตาไม่ไหวไม่ไหว
อุ้ยสวยมากต้องระวังระวังแต่เนี่ย
อุ้ยแสบตาแสบตา
อันนี้ยิ่งดูได้นำแม่น้ำ
มา
สาธุเด้ออันว่ากายานี้ให้มีแต่ความสุขสัพพทุกข์แนวใดให้หลีกหนีไกลเว้น เห็นขวงขันโพยภัยพญาทางยามากลางความไว้ให้ไกลข้างห่างคิงลิงนั่นเด้อเจ้าผู้ลิงเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำคงใหญ่ทาลาให้กายาสุ่มเย็นขอเข็นให้หายจอยพาสัตว์ลอยในน้ำ ในน้ ลอยไปสะลองลอง ลองลองละลอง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  ลองลองละลอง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 อย่าได้มีขัดข้องขาข้างวางใด แสงเทียนไตใส่ส่องนำทางว่างผาศาสตร์ลงลอยลองไหลในน้ำ
เกี่ยวกับบล็อกแตกครับ มันเหตุการณ์มันเป็นจั่งใดครับ เป็นหยังคือว่าบล็อกมันแตกครับ รุ่นกฐินปีแรกอะ
เหตุการณ์บ่ถ้าว่าเหตุการณ์เนาะ
ครับ
พระอาจารย์บ่อยากเว้าเรื่องนี้เดะมันเป็นเรื่องบังเอิญซื่อๆมั้ง
อาครับเอาเราแค่เหตุการณ์ก็ได้ครับมันเกิดขึ้นได้จั่งใดครับ
<chuckles>
เพราะว่าเห็นว่าโรงหล่อนี่บ่เคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้จักเที่ย
เออ เพิ่นว่าจั่งซี้ว่า เพิ่นว่า อั่นเจ้าของผู้สร้างนี่ สิมารับไปทำพิธี เออจะสิมารับพระอาจารย์นี่ไปทำพิธี
อื
อืม
ม
บัดนี้กำลังสิคลุมผ้าของเตรียมแล้ว โรงหล่อก็โทรมา ทีมงานผู้เฮ็ดนั่นล่ะลูกศิษย์นั่นล่ะ
ครับ อืม
บอกว่าหล่อแล้วอั่นส่วนหนึ่งว่าซั่นว่า
ครับ
ฮ้วย หล่อแล้วจั่งใดคือนัดเราไปทำพิธีว่าซั่นว่าไปบอกกล่าว
โอ้ตอนท่านพระอาจารย์อยู่นี่บ่ครับอยู่กาฬสินธุ์แต่ว่าโรงหล่ออยู่
เอออยู่นี่เนี่ยล่ะ เออ โรงหล่ออยู่พู้น
กรุงเทพ
โรงหล่ออยู่อั่น สารคาม
โอ้สารคามโอ้
เออ ไอ้ว่าเอ้านี่ล่ะมันอยู่ใกล้ๆเอ้าคือสิฟ้าวแท้ซั้นจั่งซี้นะ
อ๋อมันก็บ่ไกลกันรอบอีกบ่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
เออ แม่นคือฟ้าวแท้คือสิรอก่อนซั้นว่าเราว่าคือบ่ได้ว่าบอกกองบอกกล่าวอิหยังว่าซั้นว่า เราก็กำลังสิคลุมผ้าไป เพิ่นก็โทรมาบอกก่อนก็เลยว่า เออ ก็ซั้นถ้าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดโลด เอออาจารย์บ่ไปดอกว่าซั้นว่า ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดโลดว่าซั้นถ้าเพิ่นเฮ็ดได้ว่าซั้นว่า เนาะ ก็บ่ไปมื้อนั้น บ่ไปหลังจากนั้นเพิ่นก็ อั่นกดเข้าไปอีกกดพิมพ์เข้าไปอีกหั้นนะ
ครับ
ก็แตก
โอ
ก็แตกแล้วก็เฮ็ดบ่ได้อีกเลย
้ ได้ทั้งหมดจักเหรียญครับ60กว่าเหรียญบ่ครับ
บ่ถึง50
โอ้
50ประมาณ56เหรียญนี่ประมาณนี้ล่ะบ่คงบ่เกิน60ดอก
โอ้แต่ในจำนวนบล็อกเพิ่นเฮ็ดไว้จักบล็อกครับ บล็อกที่ทำไว้สำหรับปั๊มรุ่นนี้นะครับ
เฮ็ดไว้ก็แตก
แม่พิมพ์อะครับ
แม่พิมพ์นี่
ครับ
แม่พิมพ์ เฮ็ดไว้2บล็อกแตก2บล็อก
โอ้
แตกสองเทื่อ
โอ้แสดงการที่เฮ็ดแม่พิมพ์
รูปหล่อก็แตก
หนึ่งกว่าสิเฮ็ดใหม่นี่ก็ต้องเป็นเดือนบ่ครับกว่าสิเฮ็ดขึ้นแม่พิมพ์ใหม่
ก็ได้เฮ็ดใหม่นั่นแหละเฮ็ดใหม่ก็แตกอีก
โอ้ก็ ต้องเลื่อนเวลาไปอีกเป็นเดือน โอ
<laughs> ก็เลยเลื่อ้นเวลาเลื่อนเวลาแตกอันเทื่อแรกก็แตกเทื่อที่สองก็แตก
โอ้ก็คือเขาครั้งที่สองก็เหมือนกันครับก็คือ
เออ แม่นบัดนี้หล่อมาก็
เฮ็ดไปเลย เฮ็ดไปเลยบ่ได้ขออนุญาต
หล่อมาก็บ่ได้ บัดแกะแล้วแกะอีกก็เลย ได้นิมนต์ไปนั่นล่ะ นิมนต์ไปนั่งเป็นแบบบัดนี้แกะบ่ได้จักเทื่อ
อืม อืม
แก้แล้วแก้อีกก็เลยสุดท้ายก็ไปนั่งเป็นแบบ ไปนั่งเป็นแบบก็เลยไปทำพิธีให้ก็เปลี่ยนแท่นพิมพ์ใหม่ ก็จั่งแล้ว
อืม
ก็จั่งเพิ่นก็เลยมาเว้าทีหลังให้ฟังทีหลังเนี่ย นั่นล่ะ เพิ่นก็ว่าเฮาก็ว่าโอ้ยเห็นเฮาบ่มีชื่อมีเสียงคือเพิ่นก็สิเฮ็ดง่ายโพดซั่นดอกว่า
อื
<laughs> ครูบาอาจารย์เฮาก็บ่ขี้ร้ายเด้ว่าซั่นว่า
ม ครับ
เพิ่นยังมารู้ทีหลังนั่นนะ
อืม
<laughs> ยังมารู้ทีหลัง
โอ้ที่ต้องก่อนแต่นี่พอสิเฮ็ดได้ก็คือต้องเฮ็ดบายศรีบอกกล่าวครูบาอาจารย์
ทุกอย่างทุกอย่าง ทุกอย่างที่เฮ็ดหยังขึ้นนี่ฟังแต่ว่าวัตถุมงคลเนาะของมงคลเฮาก็ต้องเชิญครูบาอาจารย์เฮามาเฮ็ด
อื ม
เฮานี่บ่สามารถที่เฮ็ดไปปานนั้นดอก
ครับ
บ่เก่งคือครูบาอาจารย์เฮาเด้
อืม
เพราะฉะนั้นเฮ็ดหยังขึ้นที่เป็นมงคลทุกอย่าง บ่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยเฮาก็ต้องระลึกถึงครู เพราะครูเพิ่นผู้ให้เฮาคาถาก็เป็นของครูเพิ่น
ครับ
เพิ่นมาให้เฮาเฮ็ดให้เฮาใช้อยู่เดี๋ยวนี้ก็เป็นของครูเพิ่น
ครับ
เพราะฉะนั้นเฮ็ดหยังขึ้นก็น้อมระลึกถึงครูเพิ่น
ครับ
เป็นหลักอยู่แล้วก็ทั่วไปอยู่แล้วจังซี้นะ
อืม
แต่เพิ่นหั้นบ่รู้จักพระอาจารย์เนาะ
ครับ
บ่รู้จักพระอาจารย์แล้วก็ เว้าง่ายๆว่าก็บ่รู้จักเลยล่ะเนาะ
เพราะอาจารย์ก็บ่ได้เปิดตัวเดะอาจารย์อยู่นี่เป็น 10ปีเนาะค่อยได้เฮ็ด
บ่ บ่
รุ่นแรกกฐิน
เพราะว่า ยุคแรกๆพระอาจารย์ก็ปลุกเสกเดี่ยวเนาะอยู่นี่น่ะทำพิธีเดี่ยวมาตลอด
อ๋อ
ทำพิธีเดี่ยวมาตลอดมื้อเช้านี่ก็ทหารจากภูบะเขือมาก็ทยอยมา
อืม
พวกทหารพวกหยังก็ทยอยมาเรื่อยๆเพียงแต่บ่ให้เขาบันทึกบ่ให้เขาอันนั่นซื่อๆมันก็เว้าง่ายๆก็ส่วนวงในเขาเจ้าก็รู้อยู่นี่อยู่แล้วจั่งซี้นะ
ครับผม ครับ ครับผม
แต่ว่ามันก็ศีลเฮาหรือแถวเฮานี่มันบ่รู้จัก
ครับ
บ่รู้จัก
มันอันนั้นคือมันเขามีประสบการณ์โดยตรงเกี่ยวกับหน้าที่การงานเขาแต่ถ้าผมถามประเด็นต่อไปอย่างกรณีบล็อกแตกนี่คือเกิดด้วยอำนาจแรงครูบาอาจารย์อาจสิทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาด้วยความที่เพิ่นบ่ได้เขาแสดงความเคารพนอบน้อมหรือว่าบอกกล่าวครูบาอาจารย์
อืม อืม ก็บ่รู้เดะ อาจสิเป็นไปได้หรืออาจสิเป็นเพราะแท่นพิมพ์เองหรือเพราะโรงงานเองก็บ่รู้
แต่นี่ถ้าถามประเด็นต่อไปอ้าวก่อนอันนี้เขาก็ปั้นมาตั้งเกือบ30ปีรอมา30 ปีก็คือบ่เห็นมีเหตุการณ์แบบนี้เขาก็เฮ็ดได้ปกติแต่ของท่านอาจารย์เฮ็ดครั้งแรกก็แตกครั้งสองก็แตก
เออ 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 อืม
มันก็เป็นเรื่องที่น่าเอามาวิเคราะห์ตรงนี้อยู่อาจจะเป็นด้วยแรงอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บ่เคย บอกกล่าวจักเทื่อเพิ่นก็เฮ็ดเลย
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้ขึ้นบายศรีขึ้นหยังเพิ่นก็เฮ็ดเลยจั่งซี้นะเพิ่นก็ว่าเพิ่น
ครับ
ง่ายจั่งซี้เนาะก็ว่าสิบ่มีหยังจั่งซี้นะ
อืม
แต่ในส่วนของพระอาจารย์ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญซื่อดอกมันเป็นเพราะญ้อนแท่นพิมพ์ซื่อดอก
ครับ ตอนนี้ถ้าผมถามประเด็นต่อไปว่าแล้วอำนาจเหรียญเพิ่นขึ้นมาก็คือปั๊มเป็นป้มๆนี่ตอนนี้พอ การอธิษฐานจิตปลุกเสกนี่มันมนต์คาถาหรือว่าพลังจิตพลังงานนี่ มันเข้าไปอยู่ในองค์พระแบบใดครับ
เข้าไปอยู่ในองค์พระแบบใดติ
ครับ
เป็นการบอกกล่าวช่วงแรกก็เป็นการบอกกล่าวครูบาอาจารย์เนาะ
ครับ
เป็นการบอกกล่าว มาเข้าในองค์พระแบบใดนี่มันก็พี่แล้วหลังจากเฮ็ดพุ่นแล้วแล้วเฮาก็มาอธิษฐานจิตมาสวดมายัดใส่พี่แล้ว ในงานพุทธาภิเษกพี่แล้ว
อื
เนาะนั่นล่ะ
ม
อันนั้นก็เป็นการเริ่มแรกก็คือเป็นการบอกกล่าวครูบาอาจารย์เฮาเนาะบอกกล่าวที่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขึ้นมา
ครับ
เฮ็ดแล้วมันก็ จนเดี๋ยวนี้หน้าเหรียญนั่นก็บ่คือพระอาจารย์ มันสิออกไปทางครูเฒ่าเลย
อืม ครับผม
ขนาดเฮ็ดออกมาแล้วมันก็ยังมีตำหนิตลอด
ครับ
มีตำหนิแทบทุกเหรียญ แล้วก็เหรียญทุกเหรียญนี่ หน้าก็สิเป็นเฒ่าไปหมดนะ
ครับตอนนี้ถ้าบางท่านบ่เคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพลังจิตพลังงานทางจิตมานี่ก็บอกว่าเหรียญนี่บ่มีพุทธคุณแบบนั้นแบบนี้ มุมมองพระอาจารย์นี่มองแบบใดครับ
อันนี้มองแบบใดติ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องของไผของมันที่ว่าเหรียญนั้นบ่มีพุทธคุณก็บ่แม่น
ครับ
ครูบาอาจารย์เพิ่นก็อยากให้เป็นเครื่องเตือนสตินั่นล่ะ
ครับ
เว้าความแม่นก็ได้
ครับ
ไปหั้นไปนี่คือฮอดครูบาอาจารย์เด้อฮอดคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เด้อเอาไปเป็นเครื่องเตือนสติเด้อ ถ้าผู้ใดบอกว่าเอาไปนั่น แคล้วคลาดคงกระพันนี่ฟันแทงบ่เข้ามันบ่แม่น เดี๋ยวท่านจะออกไปแนวใดแล้ว
อืม
อย่างน้อยเพิ่นเห็นล็อกเก็ตมันว่าเป็นรูปเฮาแม่นบ่หรือรูปครูบาอาจารย์องค์อื่นแม่นบ่
ครับ
เพิ่นก็เป็นเครื่องเตือนสติว่าครูบาอาจารย์เนี่ยอันเตือนสติถึงความดีความงามของเพิ่นดอกไอ้ความดีความงามของเพิ่นน่ะคุ้มของ
อืม ครับ
ให้บุญให้บารมีให้กุศลเพิ่นที่เฮ็ดไว้น่ะคุ้มเจ้าของ บาดนี้มันก็เป็นความเห็นส่วนตัวของไผของมันเด้แนวมื้อนี้
อืม
เป็นความเห็นส่วนตัวมันต่อไปของไผของมัน
ถ้านึกถึงคุณครูบาอาจารย์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคุณศีลคุณธรรมของเพิ่นแต่ปรากฏว่ามันไปคุ้มครองชีวิตเขาได้จั่งบางครั้งบางคนได้เหรียญจากของท่านอาจารย์ไปแล้วรถชนกันบี้หมด แต่คนเนี่ยรอดปลอดภัยนี่อันนั้นถ้าสิมองว่านึกถึงคุณบาอาจารย์ แล้วมันไปคุ้มครองชีวิตเขาแบบไหนล่ะครับถ้าถือว่า มันไปเกี่ยวกับนึกถึงคุณความดีของเพิ่น
ว่ามันก็บ่ถึงคราวตายแล้วเนาะ
อ๋อ <chuckles>
<laughs> มันก็บ่ถึงคราวตายซื่อๆแล้วมันฮอดคราวเจ็บคราวเป็นมันก็เป็นของมันแล้วเฮาก็บ่ได้ว่าเหรียญเฮาดีหรือผู้นั้นดีผู้นี้ดีเด้
อืม ครับ
นั่นแหละมันบ่ฮอดวางมันซื่อๆดอกแม่นว่า
อืม
แม่นบ่แขวนเหรียญเฮานี่ มันก็มีแม่นบ่แขวนเหรียญครูบาอาจารย์นี่มันบ่เจ็บบ่เป็นก็มี
อืม
บาดถึงคราวตายนี่ พระองค์ละเป็นล้านเป็นล้านนี่ก็ตายอยู่ไอ้ว่า
อืมครับ
มันบ่ถึงคราวเขาซื่อๆดอกมันคราวเคราะห์เขามันก็ธรรมดา
ครับ
เนาะ
ตอนนี้ถ้าเกิดอย่างเหรียญของครูบาอาจารย์นี่เดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาเพิ่นเฮ็ดใส่กล่องมาต่างๆนี่ตอนปลุกเสกก็ต้องปลุกเสกในกล่องในกระดาษต่างๆนี่ถามต่อไปว่าไอ้ กล่องตลับพระนี่มันสิมีความขลังพร้อมกับเหรียญบ่ครับ
เฮาก็จะไปกำหนดจิตใส่กล่องติเนาะ
โอ้ <chuckles>
กำหนดจิตใส่รูปเหรียญรูปลักษณะเหรียญน่ะมันเป็นจังได
อ๋อต้องสร้างนิมิตเหรียญนั้นขึ้นมาให้ได้ก่อนแล้วก็เพ่งไปแค่เหรียญ
เออ แม่นเฮาก็กำหนดจิตเข้าไปติล่ะ
อื
บ่แม่นกำหนดจิตเห็นแต่กล่องมันน่ะ
ม <chuckles>
แต่ว่าเหรียญอยู่ไสรูปลักษณะอยู่ไสก็บ่มีบ่เห็นน่ะบ่แม่นเด้
อื
เพราะฉะนั้นกำหนดจิตกำหนดจิตเอาจังว่ากำหนดจิตกำหนดจิตเพ่งใส่จุดใดจุดหนึ่งว่า
ม อ๋อให้เน้นไปที่ตัวเหรียญ
เออ
บ่ได้ครอบคลุมไปที่กล่อง
แม่น บาดนี้อันถ้าเฮากำหนดที่วัตถุมงคลแม่นบ่
ครับ
ถ้าเฮาบ่กำหนดหม้องเหรียญหม้องอันนั้นอันนี้นี่ถ้าเฮาบ่ฮู้ว่าเหรียญมันรูปลักษณะเป็นจังไดแม่นบ่ วัตถุมงคลอยู่ในนี่นี่เกิดอิทธิเกิดปาฏิหาริย์เกิดหยังก็แล้วแต่ที่อธิษฐานไปแม่นบ่
ครับ
อยู่ใน วัตถุมงคลอยู่ในปรำพิธีนี่เฮาก็กำหนดอธิษฐานไปครอบคลุมทั้งอันปรำพิธีบัดนี้
อื ม ครับ
ถ้าเฮาเน้นเหรียญหรือเน้นวัตถุมงคลอันจุดใดจุดหนึ่งเฮาก็ไปกำหนดรูปลักษณ์ลักษณะนั่นล่ะ เพ่งไปจุดนั้นเป็นลักษณะเดียว
อืม ครับผม
ถ้าว่าเฮาบ่ฮู้จักลักษณะของเหรียญหรือนั่นเฮาก็เพ่งในกองวัตถุมงคลนั่นล่ะ
อืม
คุ้มในวัตถุมงคลทั้งหมดนั่นล่ะ
โอ้ ครับอ๋อแต่ว่าให้จิตมันน้อมไปที่ตัวเหรียญตัวองค์พระ
แม่น เฮาก็กำหนดจิตไปจุดใดจุดหนึ่งอยู่แล้วเนาะในปรำพิธีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเฮาฮู้ว่ารูปลักษณ์เหรียญมันเป็นจังไดเฮาก็กำหนดจิตไปอยู่หั่น
อืม
ส่วนมากนี่เพิ่นก็สิครอบคลุมอัน ในวงสายสิญจน์ในวง ผ้าคลุมวัตถุมงคลแม่นบ่เพิ่นสิกำหนดไปจังซั่น
ครับ อืม
นั่นล่ะ
ครับ นั่นแหละผมก็เลยถึงถามต่อไปเอ๊ยถึงได้ถามว่าแล้วกล่องที่เพิ่นคลุมสายสิญจน์ไว้มันขลังบ่จั่งใดกล่องที่ผมถาม
มันก็ขังองค์พระไว้หั่นแหล้ว
ว่า
<laughs> ขังเหรียญไว้หั่นแหล้วเนาะ
<chuckles> อ๋อเน้นไปที่ตัวเหรียญ
<laughs> เออ
บ่แม่นเน้นไปที่ตัวกล่อง
อืม
โอเคครับ
อืม
อันนั้นคือตัวองค์ประกอบครับ
เออเพิ่นบ่ได้เอากล่องไปแขวนเพิ่นเอาเหรียญไปแขวน
<chuckles>
<laughs>